สวัสดีครับ ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS สายถิ่นพระบัณฑิต เอา344ท่านผู้ชมวันนี้ สอบถามเจ้าของรถแล้ว สติกเกอร์ที่เห็นนี่เป็นอำพรางครับ ซีรี่ย์ 5โอ้ วัดกันหน่อยกับพี่หลงฮะเฟืองเร็วเฟืองช้า ใครจะมาใครจะไปเอาสุดซอยในงานนี้เอา แม่งเป็นยังไง อุ้ยพวกล่ะ แม่พี่หลงเข้าสุดครับ พี่โน่เนี่ยเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ขวาลงไปมิดเลย ต้องใช้โกเบนะครับอุ้มขึ้นมา มางานดับกำลังมันครับอุ้ย แรงมันเยอะครับสับโดดสับโดด นี่ยังไม่ได้โกรธใครแล้วเนี่ย <laughs> บอกแล้วก็แรงจัด หนุนพี่หลงเรา ทรงดีอยู่ ไร้ปัญหา อ่ะอีกคันหนึ่งครับกำลังจะสุดซอย โอ้ งานนี้ภายใต้สโลแกน สุดซอยครับ ไม่ต้องกลัวครับ มีแมคโครคอยรับดินให้อยู่ ท่านจะได้ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแต่ลำพัง ได้รอบเหมือนกันครับ วิ่งไม่ไกลวันนี้ จากสัน ขึ้นมาถึงที่เทดีไม่น่าจะเกิน20 เมตรนะ ไป ผ่านไปแล้ว3คัน เดี๋ยวรอคิวต่อไป1J โอ้ เหยียบบังโคลนท้ายครับขาดเลย แม่ล่อถ้อยเสียไปด้วย เอาจมเลยคราวนี้ มา 3M ครับหล่อๆฮะคันนี้ เดี๋ยวไปหาแนวใหม่ ร่องนี้ เจ้าของรถบอกว่า บ่ค่อยมั่นใจวะนะ ย่านจม เอา มา เอาลองพี่มาเนี่ย นะฮะการขับรถนี่เซนส์ต้องดีนะ หูตาต้องไว ร่องไหนย่ำได้ร่องไหนย่ำไม่ได้ แต่บางทีบางครั้งไปด้วยร่องเขานี่แหละ คันอื่นไม่จม ตัวเองจมเอาซะงั้น มันก็น่าแปลกนะ <laughs> เอา สุดแค่แรงครับไม่ต้องสุดซอยก็พอ มา ฝั่งนี้ ขวาเนี่ยลงไปแล้วนะ จะขึ้นได้ไหม สงสัยต้องพึ่งแล้วฮะสโลเขียว สโลตัวเองนี่หมดใจแล้ว โอ้โห มองแล้วครับ มองทางแล้ว เดี๋ยวพี่มาใจเย็นใจเย็น เอา ถึงมือหมอแล้วปลอดภัย ไป แมคโครลงข้างล่างก็ไม่ได้แล้ว เจอน้ำครับ มาหน้าดึงเลย ตามสูตร นี่ หลังไม่ได้ต้องมาเสมอข้างหน้าครับ อ้าว บอกแล้วครับถึงมือหมอนี่ปลอดภัย มาฝั่งนี้พี่หลง <laughs> นี่ของแถมของฝากฮะ ของฝากจากนักขุด และเป็นบางโคลนผ้าใบไป รอบนี้ได้แผลฮะ นักรบย่อมมีบาดแผล มา ลงมาเก็บ สแปร์ไว้ เรียบร้อยนะฮะคลิปนี้เจอคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย